นายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหนองไผ่ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ณ ศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตรบ้านซับชมพู หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านโภชน์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีนางรัชดาภรณ์ ทองใจสด สาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วมงาน ภายในงานได้มีการจัดแสดงบูธโปรแกรมการท่องเที่ยว ซึ่งนำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารของฝากของที่ระลึก และแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน อาทิ ขนมครกชาววัง อ่อมไก่บ้านใบหูกวาง ไอติมมะม่วง ยำหมอน้อย ไวน์มะม่วง ป๊อปคอร์น วุ้นมรกตท้องทะเลดึกดำบรรพ์ และพวงกุญแจไม้มะม่วง นอกจากนี้ยังมีบูธแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการขยายกิ่งพันธุ์มะม่วง รวมถึงการลงพื้นที่ชมสถานที่สำคัญ เช่น สุสานหอย ชมดาวบนดิน และสวนรุกขชาติน้ำตกซับชมพู นายปิติ ตันติเสรีรัตน์ กำนันตำบลบ้านโภชน์ กล่าวต้อนรับผู้ร่วมงาน ขณะที่นายทองจันทร์ แก้วเพิ่ม พัฒนาการอำเภอหนองไผ่ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งมุ่งส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากผ่านชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ สร้างรายได้และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ควบคู่กับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านนายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหนองไผ่ กล่าวว่ากิจกรรม D HOPE ช่วยให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชนในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหาร วิถีชีวิต และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น พร้อมเน้นย้ำให้คณะกรรมการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี และคนในชุมชนบ้านซับชมพู ขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นให้เกิดมูลค่าเพิ่ม นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น และสะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน ซึ่งโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี บ้านซับชมพู ประชาชนในพื้นที่ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ตลอดจนหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันสร้างงานสร้างอาชีพและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน
วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชน เรื่องของโครงการนวัตวิถีนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน ซึ่ง ต้องเรียนว่าวันนี้ได้มาที่นี่แล้วก็รู้สึกประทับใจมาก เนาะ กิจกรรมต่างๆที่ได้มานำเสนอไม่ว่าจะเป็นขนมครกขนมครกอร่อยมากนะครับแล้วก็ยังมีอาหารพื้นบ้านแล้วที่สำคัญวันนี้ได้มาชิมเขาเรียกอะไรไอศครีมมะม่วง นะครับอะไรต่างๆนี่ต้องถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีของดีอยู่เยอะนะครับนอกจากนั้นยังได้ไปเข้าไปที่สวนรุกขชาติซับชมพูได้ไป ดูน้ำตกต่างๆก็ทำให้เห็นว่าในพื้นที่นี้ มี เขาเรียกอะไรทุนที่ดีในการที่จะพัฒนาโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ การท่องเที่ยว ในพื้นที่รวมถึงเรื่องของ อุทยานหิน นะครับที่มีอยู่ในพื้นที่ของตำบล บ้านโพดเรา ซึ่งได้มีโอกาสไปดูก็ไป ได้รับความรู้จากการบอกเล่าเรื่องราวของนักพัฒนาชุมชนของเทศบาลตำบลบ้านโพดซึ่งมีความรู้ในเรื่องนี้ดีนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนที่สนใจเข้ามาท่องเที่ยวใน หมู่บ้านซับชมพูหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านโพดแห่งนี้ แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่น้ำตก ที่สวนรุกขชาติซับชมพูรวมถึงอุทยานหิน นะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอหนองไผ่เราครับ
วันนี้เนี่ยนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองไผ่ ร่วมกับท่านนายอำเภอหนองไผ่หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็รวมทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในตำบลบ้านโพดเนาะแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องบ้านซับ ชมพูหมู่ที่8นะตำบลบ้านโพดวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมเขาเรียกว่า <coughs> เรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะครับ ก็คือว่าชื่อโครงการก็คือว่าเป็นโครงการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ที่นักท่องเที่ยว ลงมือปฏิบัติก็คือ D-HOPE นะครับ ในกิจกรรมตรงนี้นะครับก็จะมีการแสดงร้าน ไม่ว่าจะเป็น อาหารพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นภูมิปัญญาของหมู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ทางการเกษตรซึ่งบ้านซับชมพูเนี่ยนะครับ ก็จะมีมะม่วงนะเป็นแหล่งผลิตมะม่วงนะครับที่ มีคุณภาพสูง เป็นแหล่งส่งออกของมะม่วงนะในพื้นที่ของตำบลบ้านโพดนะครับเขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้นะศูนย์เรียนรู้การ <coughs> ผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออกด้วยในส่วนนี้นะครับ ฉะนั้น <coughs> วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มีการรวบรวมของดี ทั้งหมดของหมู่บ้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาเรื่องอาหารการกินเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเรื่องความรู้ทางวิชาการในเรื่องของการเกษตรมาจัดแสดงนะครับมาจัดแสดงแล้วก็เปิดตัวโครงการเขาเรียกว่าโครงการ เชิงสร้างสรรค์ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ปฏิบัติเนี่ยเพื่อที่จะรองรับ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ย นะถ้าเกิดว่าจะมาเที่ยวอำเภอหนองไผ่เนี่ยมีหมู่บ้านไหนที่จะสามารถเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะมีการ สามารถที่จะทำอาหารเลี้ยงนะมีศิลปะประเพณีการฟ้อนรำมีภูมิปัญญามาจัดแสดงด้วยเนี่ยนะครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะนะหรืออาจจะมา4คน5คนก็แล้วแต่คือพื้นที่ของเรานี่รับได้นะครับรับได้